กราบสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ มื้อนี้สาวเงินก็อยู่ทงไฮ่ทงนาเปิดภาพออกมาก่อนพี่น้องเลย อยู่ทงไฮ่ทงนาเนาะมาหาขุดกระปูพี่น้องเอ้ยหาขุดกระปูหาเคลียร์บังกบบังเขียดเนาะ หาก็ลงมาบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ลมอีกแล้วลมหนาวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะอยู่บ้านเมืองเฮาลมหนาวหนาวเนาะพ่อแม่พี่น้องจังใดก็รักษาสุขภาพนี่เด้อเนาะ พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน ลงมากับมาขาวพี่น้องเอ้ยไปพุ่นแหละมาขาวเฮาก็ได้ ลมหนาวขนาดเนาะมาหาแย่เบิ่งมันก็บ่เขียดแต่ว่าบ่ได้ถือไม้กันสั่นมานำลืมอยู่เฮือนเนาะ นี่พี่น้องโตยังอันนี้ค่ะ สาวเงินเขี่ยพ่อเนาะพี่น้องเนาะโตอะไรเอ่ยนี่ ได้เขียดพี่น้องเอ้ย มานมานนะพี่น้องเนาะอืม นี่ใส่ของก่อนบัดนี้ ปอนลงไปเด้อพี่น้องนี่ลงไปแล้ว ลมหนาวเนาะ สาวเงินก็อาจสิบ่ให้เบิ่งอัน ทุกภาพเด้อพี่น้องเด้อบ่มี ไม้กันสั่นบ่มีขากล้องนำถือหน่วยโทรศัพท์ลงมานำเนาะ ก็เลยให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันว่าสาวเงินก็ได้กระปูสามสี่โตวพี่น้องเอ้ยเนาะ เกาะกันน้องแนงอยู่อย่างนี้เลยนี่ ใส่ไปทางใดละเขียดได้เนาะนี่ ได้กระปูสี่โตวได้เขียดหมูตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย โอเคเดี๋ยวเราสิเดาะไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพ่อพี่น้องเนาะ ถือของกับเสียมแหละลงมามื้อนี้บรรยากาศบดๆหนาวๆพี่น้องลมลมเนาะ โดยสิให้เบิ่งบรรยากาศตามทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อพ่อพี่น้อง เนาะมีแต่งัวแต่ควาย นี่ก็เป็นต้นมะงิ้วพี่น้องเป็นดอกเลยเนาะ มื้อนี้สาวเงินก็รู้สึกว่าเมื่อยนะพี่น้องหลังจากที่เลิกอัน งานบุญก็เป็นไข้เลยพี่น้องสาวเงินกินยาเบิดเท่าใดซุ่มเลยเนาะหลายซุ่มเติบอยู่ อ่าลมจ้ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สาวเงินออกมาให้มาหน้าเนาะ มาหาขุดลงเบิ่งอ่ะบ่ฮู้สิได้หรือบ่เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพ่อแม่พี่น้อง ไม้กันสั่นบ่ได้เอามามื้อนี้ลืม อืมเนาะพายเอาของก่อน กล้องก็อวยบ่ได้ โอเคพ่อแม่พี่น้องย่างเลาะไปเลยเนาะ ลายหูลายตาขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ อืมเบิ่งมาชมนำกันเนาะหาขุดกระปู หากินแบบธรรมชาติก่อนมื้อนี้ มีบ่ในหูนี่เบิ่งก่อน <laughs> เบิ่งหลายหูเติบแหละบ่มีพี่น้องย่างเลาะไปต่ออีกเนาะ ตอนเคลียร์หูก็มันเคลียร์คุมบ่ได้ให้เบิ่งเนาะเพราะว่า บ่มีคนจับกล้องให้ บ่ได้เอาไม้บ่ได้หาตั้งกล้องมาเนาะ ย่างไปโทรศัพท์เนี่ยพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินจากธรรมชาตินะพี่น้องเนาะมาเด้อ มาหากินน้ำสาวเงินเนาะมาหาขุดกระปูพี่น้องเอ้ย อยู่ไร่อยู่นามื้อนี้เป็นหวัดเป็นไอในกระปะนี้ อันนี้ก็แม่นทุ่งไร่ทุ่งนาสาวเงินเองเนาะพ่อพี่น้อง โอเคย่างไปเรื่อยเนาะพี่น้องเนาะ มาการลงพี่เจ้าเลยการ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 เอ้ย การ การ มามาหน่อยสาวเงิน ลงพี่เจ้าพี่น้องเอ้ยแล่นกลับมาแล้วแล่นกลับมาแล้ว ตะกี้เป็นเฮานะพี่น้องเนาะบ่จื้อสาวเงินลงพี่เจ้าแล้วนี่ การการการเอ้ยปื๊ด เอ้อมาใช่แหลมมาอีแดงนะพี่น้องเนาะเอ้ยแต่เพิ่นลงดงเอ้ยสะออนเด้ เพิ่นหากินอยู่พี่น้องเพิ่นหากินอยู่เนาะเพิ่นเห็นสาวเงินเพิ่นบ่คิดว่าคนอื่นเนาะลง บ่จื้อว่าซั่นเอ้ย มาดมขนองดมแข้งดมขาแล้วบัดนี้จื้อได้บ่บัดนี้ฮะ จื้อได้บ่บัดนี้หือหือ แพงพี่น้องเอ้ยหมาสาวเงินเลี้ยงเนาะ นี่ ตายตัวหนึ่งสาวเงินละเสียดายเสียดาย ตัวนี้มานแล้วตัวนี้ ถือผ้าแล้วเนาะ ตัวนี้ยังอยู่ตัวนี้จ่อยน้อยตัวนี้บ่ค่อยกินข้าว ดงบ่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  ดงบ่ดงดงผู้เจ้าบ่ เอ๊ะแต่คันเพิ่นจื้อแล้วก็ มาหยอกพี่น้องเอ้ยมึงไง เนาะมาก็ได้ ป้าป้าไปหากินป้าไปหาขุดกระปูป้าป้าอะ เอ้มากับหาสองโต หาคอดหาเคียมันก่อนพี่น้องบางทีหามีมีอยู่ในกินเนาะ ลมก็แห้งแห้งมื้อนี้ ไปเราลงทางใต้บัดพี่น้องเดี๋ยวจังสิโง่ขึ้นมาเนาะเถียงสาวเงินทางเหนือ การการไปหากินไปลูกป่ะ อีขาวพี่น้องเจ้าเขาเอิ้นอีการเนาะหมาการน้องการ อ่าเฮาอีแหละตัวนั้นก็บ่จื้อเจ้าอีแหละหมาเหลือสามตัวพี่น้องเอ้ย สาวเงินเลี้ยงสาวเงินแพงเบิดซุโต แพงเบิดคุโตเนาะเพิ่นเมื่อก่อนแล้วผมมาแต่มันสาวเงินแต่โดนเติบเลยเนาะ เมื่อยเด้อพี่น้อง มีแต่อยากนอน ไปเราเอาไปเรื่อยเนาะเบิ่งหูนี่ก่อน ตอนเคลียร์บ่ได้ให้เบิ่งเนาะเพราะว่า เคลียร์มือเดียวบ่ได้ บ่ได้เอาไม้กระชันมา ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย เมื่อยคอดเนาะตอนนี้ก็เริ่มเมื่อยเลยวินหัวเนี่ยเมื่อย กระเพาะขึ้นเนี่ยพี่น้องเอ้ย กินข้าวบ่ตรงเวลาเนาะ ไปเรื่อยเดี๋ยวจักหน่อยก็สิโง่ขึ้นแหละ อืมเมื่อยเด้พี่น้องเอ้ย ไปไปหาคอดคุมแถวไร่นาตัวนี้กันเนาะ อันนี้บางเทื่อมีเขียดมีหยังเราคอดเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะแต่คอดมือเดียวมันยากจักหน่อยเด้อ มือหนึ่งก็จับกล้องบัดนี้ บ่มี ลำบากเด้อพี่น้องหาอยู่หากินก็บ่ค่อยมีเนาะเดี๋ยวนี้ มาเบิ่งตัวนี้พี่น้องมันเป็นคุมแล้วจะอัดไว้เนาะแล้วก็มาเคลียร์เบิ่งบัดนี้ บ่มีซ้ำพ่อแม่พี่น้องไอ้สองมันเคลียร์มาเบิดเลยเนาะแถวนี้ ไปต่อเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย เบิ่งเขียดหลังชาบ่แต่เก่าเคยอยู่ดินทรายป๊าลมแท้มื้อนี้ คอยเบิ่งเขียดหยังซ่าก่อนจักเล็กจักน้อย คอยเบิ่งเขียดหยังซ่าเนาะพี่น้องเนาะเขียดมันสิอยู่ในดินทราย บ่มีพี่น้องเอ้ยไปต่ออีกเนาะ ไปเรื่อยหาอยู่หากินยากแท้เดะ ลำบากเนาะเบิ่งคุมนี้ก่อน ปิดกล้องก่อนแป๊บหนึ่ง เบิ่งแล้วคุมนี้ก็บ่มีพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสองว่าสิไปหาเก็บมะกอกก่อนเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งมะกอกก่อนเด้อ ว่าสิมีหรือบ่ต้นมะกอกเนาะ บ่ฮู้ฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นว่าหยังมะกอกว่าใส่แจ่วใส่ตำบักหงบักหุ่งพี่น้องเฮ็ดส้มเนาะ ส้มมะกอกนี่นี่ไปเบิ่งก่อนบ่ฮู้ว่าสิหล่นหรือบ่มันสุกหรือบ่เนาะ หาเบิ่งมะกอกก่อนพี่น้อง ไว้ใช้ต้มปูต้มปลาเนาะไปแกงกบแกงเขียดแกงกะปู ส้มเฮ็ดแจ่วก็ได้พี่น้อง ตำแจ่วบีบมะกอกจ้ะเนาะ ไปเบิ่งกันเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะต้นมะกอกไปฮอดแล้วสิถ่ายใหม่เนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องนี่คือต้นมะกอกเนาะพี่น้องเนาะบ่ฮู้ฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นหมากหยังเนาะนี่ เราสิมาเก็บเอาหมากที่มันหล่นเนาะหมากสุกนี่แหละ มาไว้ใส่แจ่วใส่แกงพี่น้องนี่เนาะ หมากในนี่แหละใส่กอกนี่แหละ นี่กะปูข้างในน้อยนึงพี่น้อง เป็นหวัดเป็นไอนะพี่น้อง เก็บเอามากอกก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย เมื่อใส่จุกใส่เจียวเนาะ นี่แหละอาหารหาอยู่หากินตามแบบบ้านๆเฮาเนาะพี่น้องเนาะ มีแนวอยู่ในกิน เก็บเอามากอกนี่แหละเมื่อใส่แจ่ว ได้มะกอกกับปูกับเขียดพี่น้องเอ้ย พอละจำนี้ก็ได้เมื่อยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสาวเงินสิเมื่อเที่ยงก่อนเนาะบัดนี้ หาเลาะเมื่อแหละพี่น้องเอ้ยเมื่อพู้นเนาะเที่ยงสาวเงินอยู่พู้นแหละ โอเคนะพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปลงเพียงส่ำนี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์แหน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็มาหาเก็บมะกอกเนาะมาหาขุดกบขุดเขียดขุดกะปูพี่น้องเอ้ยแต่หาบ่ได้เนาะได้น้อยหนึง ตามตรงไร่ตรงนาเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย ขอตัวลาไปแล้วน้ำบ๊ายบายทุกคน